PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการกบนอกกะลาสารคดีความรู้ดูสนุก ที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ 6 โมงเย็นทางช่อง PSI สารดีหมายเลข 99 ค่ะ และเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของแผนที่ค่ะ กระดาษที่สามารถย่อเส้นทางของทั้งโลกนะคะ มาอยู่ในมือเราได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ แผนที่ไม่ได้มีหน้าที่เพียงนำทางเรายามเราเดินทางไม่ให้หลงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแผนที่ยังสามารถบอกอะไรเราได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางน้ำเส้นทางอากาศหรือแม้กระทั่งภูมิประเทศค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะได้เห็นหน้าตาของแผนที่สุดไฮเทคที่สามารถบอกเส้นทางเราได้เพียงปลายนิ้วค่ะ แต่ว่าเราจะสามารถเห็นอะไรได้ในแผนที่อีกบ้าง และแผนที่เหล่านั้นนะคะ ใครเป็นคนทำและเขาทำอย่างไร ติดตามได้ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ